สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ตลาดอินโดจีน หรือที่เรียกว่าศูนย์การค้าอินโดจีนอรัญญประเทศอะค่ะ วันนี้ เกดจะมาหาน้องคนนึงอะค่ะ ซึ่งเกดรู้จักเขามาหลายปีแล้ว แล้วเกดก็เห็นเขาทำธุรกิจมาหลายอย่างมากแล้วค่ะ แล้วก็ธุรกิจปัจจุบันของเขาอะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จค่ะ เกดอะคิดว่าน้องคนนี้ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของคนยุคโควิด ของคนยุคปัจจุบัน เกดก็เลยอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับน้องเขาอะค่ะ อยากรู้แนวความคิดแล้วก็อยากรู้ว่าตอนนี้น้องเขาทำอะไรประสบความสำเร็จแค่ไหนค่ะ ตอนนี้เกดก็มาถึงบ้านของน้องคนนั้นแล้วอะค่ะ เห็นกำลังยุ่งอยู่เลยอะค่ะ สวัสดีค่ะน้องกิ๊ก
สวัสดีค่ะพี่เกด
ทำอะไรอยู่คะ
พอดีกำลังตอบลูกค้าอยู่ค่ะ
ตอนนี้น้องกิ๊กทำอะไรอะคะ
อ๋อขายของออนไลน์ค่ะ
ดีไหมคะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะพี่เกด
หรอ พี่อะอยากให้น้องกิ๊กอะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าหลายๆปีที่ผ่านมาน้องกิ๊กทำอะไรอยู่บ้างแล้วตอนนี้ทำอะไร
อ๋อโอ้ยหลายปี4 ปีแบบว่าสายตรงทำร้านอาหารอย่างเดียวเลยค่ะทำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำค่ะแล้วก็อาหารตามสั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถือว่ามันวิกฤตอะค่ะมันล้มลง3-4 รอบก็เลยมุ่งขายของออนไลน์อย่างเดียวเลย ใช่
แล้วคิดยังไงถึงมาทำออนไลน์หรือว่ามีแนวคิดอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ถึงมาทำเนี่ยคะ
ขาย ก็ปกติอะค่ะก่อนหน้านี้ก็พยายามตีตลาดออนไลน์ค่ะแบบว่ารับทำคือทีแรกอะต้องเล่าก่อนว่าไม่มีทุนเลยแทบไม่มีทุนเลยอะแบบแต่ว่าก็เลยแบบรับทำการตลาดออนไลน์
ค่ะ
ก็เลยได้ศึกษาว่าการตลาดออนไลน์เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง แล้วทำไปแล้วมันเห็นผล จริงไหมมันได้ลูกค้าจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ทีนี้พอทำแล้ว เริ่มคิดว่าโอเคมันได้ลูกค้าจริงๆอะก็เลยคิดอยากจะทำเป็นของตัวเอง แต่ว่าที่แรกอะคิดว่าจะทำแบบเป็นเว็บคาสิโนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็แบบโดนปราบปรามก็เลยเลิกความคิดนั้นก็เลยว่าโอเคถ้าเราทำการตลาดได้อะมันน่าจะไปทางสีขาวรุ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเริ่มอยากจะมาค้าขายออนไลน์ที่ตลาดโรงเกลือ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คืออ๋ออันนี้ใช่ไหมคะเป็นสินค้าของน้องกิ๊ก
ใช่ค่ะของเราหมดเลย อันนี้คือใช่ค่ะก็เป็นแบบ เป็นกางเกงแบบทุกอย่างเลยค่ะแต่ส่วนที่จะขายดีจะเป็นผ้ายืดเกาหลี
ค่ะ
ใช่ผ้ายืดเกาหลีนี่จะใส่สบายมากแล้วก็ทางกิ๊กเนี่ย ทางกิ๊กแล้วพี่สาวเนี่ยก็แบบเพิ่มนวัตกรรมที่มันเป็นนาโนที่แบบใส่ไปแล้วเหมือนไม่ได้ใส่แต่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายได้
ค่ะ อ๋ออันนี้คือ
มันก็เลยใช่
เราผลิตเองเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะผลิตเองแบบว่า สั่งโรงงานผลิตเองเป็นของตัวเองตีแบรนด์ของตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ ออเดอร์ที่พี่เห็นอยู่นี้คือในหนึ่งวันนะคะที่ขายได้
ใช่ค่ะ ใช
โอ้ย่ถือว่าขายดีมากเลยค่ะไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้มีอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีที่ส่งเป็นกระสอบเลยไหมคะ
ใช่ค่ะมีที่ส่งกระสอบด้วย
โอ้โหสำหรับหนึ่งวันต่อหนึ่งร้านขายดีมากเลยนะคะเนี่ย
หนึ่งวันบางใช่ค่ะถือว่าดีประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งค่ะพี่เกด
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสองหน้าร้านค่ะสองเพจของพี่สาวกับของกิ๊กอันนี้ของกิ๊กอันนี้ของพี่สาว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ เราก็จะช่วยกันทำการตลาด จะมีลูกค้าแบบว่าหน้าร้านบ้างป่าปลายแต่ว่าน้อยมากค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าตลาดออนไลน์
ค่ะ ค่ะ งานยุ่งไหมคะ
ยุ่งค่ะ
มีพนักงานกี่คนคะ
พนักงานส่วนใหญ่ตอนนี้เพิ่งรับมา3-4คนแต่ก่อนกิ๊กทำเองกับแฟน2 คนตอบลูกค้าเองแพ็คของเองอะไรเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็หลักๆก็มีแค่พนักงานแพ็คของคนเดียว
ค่ะ
ส่วนแอดมินก็จะทำงานเองที่บ้านหรือเข้าออฟฟิศบางวันแค่นั้นเอง
บอกเรทเงินเดือนได้ไหมคะ
ใช่ ได้ค่ะคือ
พนักงานแพ็คของนี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
อันนี้พี่พนักงานแพ็คของนี่จะเป็นเงินเดือน6,000ถ้าออเดอร์วันไหนมากก็ได้2
ค่ะ
บาท ต่อ1ชิ้นอันนี้ประมาณ200ชิ้นก็
ค่ะ
ใช่400 บาทคือค่าคอมมิชชั่นต่อวันนะคะ
400 บาท ค่ะโอ้ยดีมากเลยอะ
แล้วก็มีเงินเดือน600 6,000
ค่ะ
6,000 ใช่
แล้วแอดมินนะคะ
แอดมินถ้าฝึกงานก็วันละ200ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนฝึกงานไม่มีค่าคอมแต่หลังฝึกงานถ้าโอเคแล้วจะมีเงินเดือนให้บางคน
ค่ะ
6,000 ถึง 9,000 แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น4
ค่ะ
บาทถึง6 บาทต่อชิ้น
ค่ะ
ต่อออเดอร์หนึ่งค่ะ
โอ้ยดีมากเลยค่ะถือเป็นการกระจายรายได้และสร้างรายได้ให้คนหลายคนเลยนะคะเนี่ยพี่อยากจะให้น้องกิ๊กอะค่ะฝากข้อคิดอะไรดีๆถึงคนที่เหมือนกับตอนเนี้ยยังไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอะไรและควรจะไปทางไหนอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ สำหรับกิ๊กเหรอคะคือกิ๊กอยากให้ทุกคนอ่ะ ค้นหาตัวเองก่อน ว่าตัวเองอ่ะอยากได้อะไรอยากได้เงินแต่ว่าสิ่งที่หาสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยมีความสุขหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าอยากได้เงินแล้วมีงานที่ทำแล้วมีความสุข แบบว่าตื่นเช้าขึ้นมานี้คือแบบไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเด้งขึ้นมาเวลาเดิมทุกวันแล้วแบบนั่งตอบลูกค้าแบบมีความสุขกับมันนะคะมันก็จะแบบว่า มันก็จะได้ทั้งเงินได้ทั้งความสุขอะค่ะพี่เกด ใช่แล้วก็อีกอย่างอะค่ะการค้าขายออนไลน์อะมันจะต้องแบบ มันไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอะค่ะเรามี Facebook เรามีทุกอย่างที่เราจับต้องได้อยู่แล้วแต่เราไม่เคยเห็นคุณค่ามันหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเอา Facebook ไปทำแบบสิ่งที่ไร้สาระโพสต์ไปไหน หรือว่ากินนู่นกินนี่หรือว่าอะไรเราต้องนำมาให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยและก็ใช้ทำให้เกิดความสุขของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้ที่ให้พี่มาถ่าย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับความคิดดีๆค่ะ ขอให้น้องกิ๊กประสบความสำเร็จ
ขอบคุณค่ะพี่เกดคะตอนนี้นะคะตลาดโรงเกลือมีสินค้ามากมายเลยนะคะให้เราเลือกซื้อนะคะแล้วก็ให้เราได้ต่อยอดมัน คืออยากฝากทุกคนนะคะว่าถ้าใครที่ยัง ประสบปัญหาจากโควิดแล้วยังลุกขึ้นไม่ได้ค่ะลองมาขี่รถดูตลาดโรงเกลือบางร้านเนี่ยเปิดแล้วเราก็มาดูว่าสินค้านี้ขายได้ไหมสินค้านี้ต่อยอดได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคือตลาดโรงเกลือตอนนี้ค่อนข้างที่จะของส่งเข้าส่งออกมาเยอะมากแล้วอะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ถึงตอนนี้จะยังไม่ใช่อายุน้อยร้อยล้านนะคะ เกดคิดว่าในเวลาอีกไม่นานน้องเขาต้องเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้แน่นอนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ